เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Pirate Warrior โฟร์ กันใน part ที่ แปด แล้วนะ ตอนนี้เราจะได้ไปที่เกาะตุลาการแล้วนะ มา อืม
ロビンの真意を知り、奪還を決めたルフィたちは、
พวกลูฟี่ตกลงว่าจะทำนำตัวโรบินกลับมาอ่า
アイスバーグが整備したもう一つの海列車、
ในเกาะเอ เอส Lobby นะครับ
司法の島エニースロビーを目指す。
น่าจะไปเจอกับพวกสแปนดัมแล้วล่ะ สแปนดัมก็เป็นหัวหน้าของซี
そこにはシーピーナインに連れ去られたフランキーを救おうとする
พีไนน์ทั้งหมดนะ อ๋อคือพวกแฟรงกี้ก็จะพยายามช่วยแฟรงกี้ที่ถูกลักพาตัวไปครับ
フランキー一家の姿もある。両者は団結し、仲間の奪還を目指す。
โอ้ย เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นครับ
街じゃごたごたあったけど、この先はここにいる全員の敵は同じだ。
มันจะมีฉากที่ไปที่บุกตรงหน้า เอ ดี เอส Lobby ไหมนะ
俺たちは
คือนายไม่ได้ไปดูคนอื่นนะ
同志だ。
ก็เลยไม่แน่ใจว่าฉากนี้จะไปเจอใครนะ
一方、先行してロビンを追っていた
แต่ซันจิได้ไล่ตามโรบินไปก่อนแล้ว
ルッチたちに阻まれて
แต่สู้พวกรุจิไม่ไหวนะครับ
ロビン奪還に失敗。
ก็เลยต้องติดตามพวกลูฟี่กลับมาที่ขบวนรถไฟเดินทะเล
ルフィたちの海列車に合流。同じくシーピーナインに連行されていたウソップ、
แต่เรายังไม่ตัวเห็นตัวของไอ้นี่เลยนะกัปตันเรือของ
無事救出されていたが、一味を脱退した彼は逡巡の末、
ขบวนรถไฟอ่ะที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ที่เป็นเงือกอ่ะ เออกับเด็กกับอะไรนะกับหลานเขาอะ
ある決断を。
話はすべて彼から聞いたよ。
ไม่น่ามีเหมือนกับพวกไอซ์เบิร์กครับ
お嬢さんを一人
เป็นตัวละครที่แวบมาแล้วก็หายไป
助けたいそうだね。
เศร้าใจ
そんな君たちを助けるのに理由はいらない。
<laughs>
私も共に戦おう。
อุซบแปลงร่างเป็นทรงไงคิงครับ
私の名は
ดูดิ มันปลอมตัวได้แบบ
トゲキング。
เหมือนกับอืมนะ
ウソップは
เหมือน เหมือนไหม เหมือนไหม
仮面をかぶったヒーロー
เหมือนกับละครประเทศบางประเทศนะ <laughs>
ソゲキングに変装し、正体を隠したままロビン奪還のため一味に協力。
ไม่มีความเหมือนเลย
しかしロビンたちはシーピーナイン司令長官
โอ้ย โรบินถูกส่งตัวไปให้สแปนดัมอ่าอย่างที่บอก
スパンダムに身柄を引き渡され、
เอ้ย สแปนดัมมีซิกแพคเว้ย
大監獄への航路の入り口、
<laughs> หน้าอกแน่น
正義の門を抜けてしまうと
และเขาต้องผ่านประตูแห่งความยุติธรรมไปรัฐบาล
救出は不可能となる。
อ๋อ
世界政府の施設を襲うという
โอเค โอเค อุ้ยมันข้ามมาตรงนี้เลยอ่ะมันข้ามมาไอ้ตรงที่มันยืนอยู่ตรง
前代未聞の作戦に挑む同志が集い、
เหมือนแท่นนะ
エニエスロビーでの
เออ มันมันข้ามมาตรงนี้เลยครับ
シーピーナインとの全面対決が
ไม่น่ามีฉาก
幕を開けるのである。
ที่ว่าเข้าตรงหน้าประตูที่ไปสู้กับยักษ์ครับ ไม่น่ามีอ่ะ โอ้โห เศร้าใจ อืม เอาซันจิออกโรงบ้างครับ
オーダー受けたまわりました。
เดี๋ยวซันจิจะน้อยใจครับ เรากลับมาเล่น
狙撃の島の
ส้นตีนพิทักษ์โลกของจริงครับ
ソゲキン
โซเงคิง
グ？
จากเกาะซุ่มยิง
ウソップ君の親友で、
เป็นเพื่อนสนิทของอุซบ
この度
คราวนี้มาที่นี่เพื่อช่วยพวกเธอไงล่ะ
君たちの手助けをくださって。
ฮีโร่ฉันน่ะ
ヒーローか。マントしてるからそうじゃねえかと思ったんだ俺は。
เห็นสวมผ้าคลุมเลยคิดว่าเป็นอย่างนั้น <laughs> มันเชื่อไปได้ ทำไมมันเชื่อได้อย่างนั้นนะ
そうか、
งั้นเหรอ
マントしてるからヒーローなのか。かっこいい
สวมผ้าคลุมก็เลยเป็นฮีโร่สินะ เท่ชะมัด
ナミさん。それとついでにナミさん以外のアホも
คุณนามิ ก่อนที่เจ้าบ้าน ไปช่วยโรบินจังขอถือโอกาสนี้คุยหน่อยละกัน
ロビンちゃん救出の前に話が。
な。何、サンジ君。
อะไรเหรอ ซันจิคุง
ロビンちゃんはシーピーナインに何やら過去の根っこを掴まれちまう。
ซีพีไนน์ อ๋อเพราะอดีตต้นตอบางอย่าง
別に奪い返せなかった言い訳をしてんじゃねえが、
ไม่ได้หาข้ออ้างชิงตัวกลับไปไม่ได้หรอกนะแต่ต่อให้บุกเข้าไปในเขตศัตรูก็ไม่รู้ว่าโรบินจังจะกลับมาไหม
敵地に乗り込んでもロビンちゃんが戻ってくるかはわからねえ。
คือโรบินยังเหมือนกับว่า
なもん関係あるか。
ยังปิดกั้นตัวเองอยู่ครับ
絶対許さんぞ。
เรื่องน้ำไม่เกี่ยวเลย อภัยไม่ให้เด็ดขาด
そう。
やるべきこと変わらねえ。
แต่ต้องช่วยให้ได้สินะ
とにかくロビンと会って
ยังไงก็ต้องพบกับโรบินแล้วคุยด้วยกันสิ
話すしかないわね。
エニエスロビーについて簡単に調べておいた。
ฉันหาข้อมูลเกี่ยวกับเอนิโอบีไว้แล้ว
本島全門を抜けてまっすぐ進めば
พอผ่านประตูหลักแล้วตรงไปถึงศาลเลย
裁判所に、さらに先、
หลังจากนั้น
島の裏手には正義の門っての。
สิ่งที่เรียกว่าประตูแห่งความยุติธรรม
その門を通過されちまうと、
ถ้าประตูนั้น ไปก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้แล้วก็คือ
もう救出は。
あれ？
มันจะปิดแน่นเลยนะ
ルフィは？
อ๋อโอเค และลูฟี่ล่ะ
さっきまでここに。
<laughs> ลูฟี่มันวิ่งไปก่อนแล้วครับ โอ้ย คือไม่สนใจครับ
こちら本島全門、侵入者を確認。
ประตูเกาะหลัก ยืนยันผู้บุกรุก
ロビンはどこだ？
โรบินอยู่ไหนวะ เหมือนเดิม ไม่ต้องมีอะไรครับ
目指すのはあの塔だな。行くぞ。
สู้ต่อ ชุบ ชุบ ฮะ ส้นตีนพิทักษ์โลก วินมิลไปหนึ่งครั้ง
まずはこの門を抜けなきゃならねえ。
ชุดฮอส คิดถึงซันจิที่สุด ประตูเปิดออกแล้วครับ เราจะเพิ่งไปสนลูกกระจอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียเลือดเยอะครับ นี่ อ๋อ ได้เจอกับอีกตัวยักษ์แล้ว อุ๊ย อุ๊ย อืม โอ้โห เลือดเยอะมากครับ อืม มันจะอ๋อ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห มันเป็นก๊อตเต็งตลอดเวลา เดี๋ยวก่อน ขอดูท่ามันก่อน ไหนดูท่าสิ ยังไง ยังไง โอ้ย โอ้ย ถูตัวเบลเลอร์ อืม เจอส้นตีนพิทักษ์โลกไปหน่อย ปัง เรียบร้อย อือ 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 วินมิลไปอีกที อือ ไซโคนทะลุ หมุนตัว ยิงต่อ พุ่งต่อ พุ่งต่อ โห ตัวใหญ่ๆ พุ่งง่ายครับ พุ่งอีกครับ พุ่งอีกครับ พุ่งอีก อือ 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 โอ้โห คอมโบสุดยอด อือ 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 อืม เอื้อ เรียบร้อยครับ ไม่คณามือซันจิครับ เอ้ย ท่าของใครอ่ะ เอ้ย ท่าของโซงจริงๆทำไมมันกว้างจังวะ เออ สงสัยความลับของอุซปน่าจะเยอะครับ อืม อืม คุ้มกันตระกูลแฟรงกี้เปิดประตู ได้เลย ทำไมมันยืนเฉยล่ะ จะยืนเฉยสิ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ตัวผู้นำ ชุดพ่อครัวเหรอ
この程度の門
เหมือนชุดพ่อครัวเลยครับ
ぶっ壊しちまえばいいんじゃねえか。
มั่นใจนี่คือชุดของศาลยุติธรรม ไม่น่าใช่ เหมือนชุดพ่อครัวชัดๆ ชุดพ่อครัวชอชอ ส้นตีนพิทักษ์โลกไปอีกหนึ่งครั้ง เรียบร้อย เตะเข้าไป โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวครับจะได้แบบไวๆครับ อือหือ อืออืออือเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย ครบไหมครบไหมครบไหมอุ้ยอยู่ข้างหน้าอีกครับ อือหือ windmill ไปครับ windmill ไป โอ้มันมาจากข้างหลังครับ อึชอึชอึช นี่แน่เตะกระโดดกระโดดเตะกระโดดปุ้งกระโดดเตะปุ้งเรียบร้อยครับ ตรงนั้นต่อครับ ไปไหนละ ไปไหนละไปไหนละโอ้โหทำไมมันวิ่งไปจังวะ อือหือ เอาละใช้ท่าไม่ตายเลยครับส้นตีนพิทักษ์โลก เตะเข้าไป โอ้อยู่ไหนวะหาไม่เจอหาตัวไม่เจอ มันน่าจะเสร็จแล้ว มีของไหมไม่มีครับ ไปต่อไปต่อไปต่ออืม เอ้าทำไมยังไม่หมดอ่ะโอ้โหยังมีหัวหน้าอีกครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้ว เกินไปแล้วนายโอ้โหเยอะเกิน อืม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 โมโหโมโหเยอะเกินโมโห โมโหโมโหโมโห อืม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 ไปสู้กันนอกกรอบเลยไปสู้กันนอกกรอบเลยอืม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  อืมเรียบร้อยครับ โอ้โหเยอะจริงๆชุบ โอ้ปลุกเข้าไปได้แล้วครับ เดี๋ยวเก็บเกรดนิดนึง อ๋อเก็บเกรดเต็มละ ไปต่อไปต่อไปต่อ
ここは特に敵が多い。
มีพวกโล่ด้วยครับ โอ้โห
するか。
แต่งตัวสูทสักเท่แต่ใส่โล่ <laughs> เฮ้ย เห็นจมเห็นสมบัติเอาสมบัติก่อนครับ อืมอิ่มครับ เงียบเงียบ
ここの守備を任されよう。
ป้องกัน ยังไงอะ อ่ะอ๋อปิดกั้นโอเค แล้วไปยังไงอะ โอ้ต้องไปทำลายข้างบนโอเคครับเราเห็นละ เออเห็นแล้วเห็นแล้วไปครับไปครับ ซ้ายมือก่อน อืม ขวาร้ายซ้ายดีครับ เฮ้ยชุบ ฉันเห็นแล้ว พุ่งไปทีเดียวได้ไหมแบบพุ่งไปข้ามไปเลยได้ไหมเดี๋ยวลองดูครับ โอ้ไม่ได้ครับ <laughs> ถ้าได้จะโกงเกินไปครับ อืม เอ๊ะทางไหนอ่ะเอ้า มาผิดทางงงงงทางอ๋ออยู่นี่ครับ เอ้า ผิดทางเหรอเดี๋ยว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  ทางอยู่ไหนอ่ะ อู้จะเป็นโซโลอีกคนละ จะเป็นโซโลอีกคนแล้ว เอ๊ะ เรามาผิดทางหรือเปล่า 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 เอ๊ะเอ๊ะงงงงทาง งงทาง เอ๊ะ เอ๊ะงงทางอ๋ออยู่นี่ครับโอ้ยงงทาง <laughs> อืมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยที่สุด อ่ะลงไปได้เลยครับทางลัด ชุบ ไงต่อไงต่อ อุ้ยจัดการไปแค่ สองร้อยกว่าตัวครับ ไม่ได้จัดการอะไรเยอะเลย ไม่ต้องถามถึงคะแนนน่าจะน้อยครับ <laughs> น้อยแน่ๆ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อืมกระโดดที่หนึ่งครับกระโดดฟุบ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  คุ้มกันจนกว่าจะเปิดโอเค เดี๋ยวน่าจะมีหัวหน้าเข้ามาครับ อืมอืม ความรัวนี่ที่หนึ่งแต่พลังโจมตีอาจจะไม่เข้าเท่าไหร่ครับ อึชอึชอึชเดี๋ยวให้รวมตัวกันหน่อยไอ้พวกนี้ ถ้าไม่ตายทีเดียวจะได้จบครับ มา
あの門、先ほどの門とは違うな。
วิ่งมาดิวิ่งมาดิ รวมตัวครับรวมตัว
かかって壊せそうにもない。
อืม โอเคมันรวมตัวกันแล้วเดี๋ยวเราไปหามันเลยครับ อืม ไม่ให้พวกแกผ่านไปหรอก อืมเอาสิเอาสิเอาสิ อืม อ่ะสออ๋อชอบ เรียบร้อยโอ้โหมาสิโดนคอมโบส้นตีนไปอีกทีกระโดดหนึ่งครั้งยิงยิงยิง โหมันรอเปิดประตูจริงๆครับ <laughs> มันอยู่เฉยเลย <laughs> อยู่เฉยทำไมล่ะโอ้ย รู้ไหมว่าเหนื่อย <laughs> ตีนจะแตกอยู่แล้วอืมรีบเปิดประตูรีบเปิดประตู รีบเปิดประตูเร็วๆรีบเปิดประตู ฮ่อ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  ฮ่อเรียบร้อยครับ รีบเปิดประตูเซ รีบเปิดประตู อืมใช้ท่าไม่ตายเลยครับส้นตีนพิทักษ์โลก <laughs> อืม โหทีนี้โอ้แต่ถ้าไม่ตายซันจิแรงอยู่ครับ เฮ้ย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  กุโมโนโมโนอะไรล่ะ ลูกเตะเนื้อย่างลูกเตะย่างน่องน่องน่องย่างน่องเน่งน่องเน่ง <laughs> วินมิวพุ่งหนึ่งครั้งยิงเตะไปปะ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 เตะไปเตะเตะเตะเข้าไปอีกเตะเข้าไปอีกอืมอืมพุ่งอีก อยู่ไหนวะ <laughs> เตะมั่วนะครับโอ้โห คอมโบเหมือนเป็นแต่ที่จริงมั่วนะครับไม่ต้อง <laughs> สงสัยอะไร ชึบ อืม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  นี่ครับส้นตีนพิทักษ์โลกส้นตีนพิทักษ์โลก <laughs> อือ ตายตาย ตาย อือ ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีก โอ้โหทำไมมันวิ่งไวจังวะขายาวยาว ไม่ อืออือจะมาอัดพวกพังกี้ไม่ได้นะ เขาจะเปิดประตูเข้าใจไหม ถ้าไม่อยากให้เขาอัด เอากุญแจมาดีนี้มีกุญแจไหมเปิดกุญแจให้หน่อยเออเปิดกุญแจไม่มีใช่ไหม ที่สู้แบบนี้คือว่าไม่มีกุญแจใช่ไหมเออฮึมาอีกสองตัวแล้ว
ここじゃねえな。
โอ้โห
上に登れば
อือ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 
最後の建物が見える。
อืม นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่หมุนหมุน windmill อีกที windmill อีกครั้งเรียบร้อยนี่แน่พุ่งมาเลย
時間を無駄にはできねえ。
เอ๊ะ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 เอาตัวไหนก่อนดีหน้าตาแม่งฝาแฝด
おい、お前ら、先行ってるぞ。
โอ้โหเรียบร้อยครับเปิดประตูได้แล้วครับเข้าไปถึงฐานชั้นในละ เอ๊ะยังมีตัวรังควานอยู่ครับ เราต้องตีให้จบครับ อืมกลับไปทำกับข้าวเถอะใส่ชุดแบบนี้ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ใช่ไหมก็เลยใส่ชุดแบบนี้ คุมไปทั้งตัวอืม <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยที่สุด ไปต่อครับ เราไปข้างบนต่อเจอใครอีกอะ โซเงคิงห้าร้อยคนโห ดูเจ้าชัยครับยังได้ก็หกร้อยกว่า ดู skill อ่ะมันคือ skill มันเหมือนแรงนะ <laughs> ดูนะดูนะเห็นไหม ตีเหมือนแรงอ่ะเอาจริงๆไม่แรงนะเดี๋ยวต้องไปอัปเกรด อาจจะต้องไปอัปเกรดครับ เฮ้ยแล้วไงต่ออ่ะ มุ่งสู่ดาดฟ้ามุ่งสู่ดาดฟ้า มุ่งสู่ดาดฟ้าโอเค ไปทางนู้นหลงทางอีกแล้ว อืมทางไหนทางไหน โอเคมุ่งสู่ดาดฟ้าเรียบร้อยครับ ฟุบ โอ้ฟุบ ฟุบ ถึงดาดฟ้าเรียบร้อย
みんな、ルフィに置いてかれないよう急いで。
ทุกคนรีบเร็ว ก่อนที่ลูฟี่จะตามไม่ทัน คือยังไงคือยังไงแล้วไงต่อ เรียบร้อยครับ โหเจอบูโน่ครับ คนอาจจะขัดใจแบบ อ่ะลูฟี่จะสู้เองไหม เราดูลูฟี่สู้ครับ ลูฟี่ก็ไม่สู้ <laughs> โอ้ย ไอ้นี่มันมีแบบผลกระจกนะ
後のやつと一緒にいた牛。
เออมันมีผลกระจกด้วยนะ อืมใส่ท่าไม่ตายเลยครับ เอื้อเอื้อ ส้นตีนพิทักษ์โลก ไปคุยกับรากมะม่วงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน โอเคครับโอ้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  อึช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  อืม อืมแปลงร่างครับ แบ่งก็เต้งไปหนึ่งที อืมอือ อืม อืมอึชอ้ออึชอึชอืมไอเขาควายเดี๋ยวจะหักเขาให้แหกเลย จะหักเขาให้แหกเลยเขานี้แหละ อืมทำให้มันก่อแตกครับ อืมอืมอืม โอ้ยโหรู้ว่าถ้าไม่ตายเต็มลืมมองครับ อืมโอ่งอืมถ้าไม่ตายเต็มเตะเลยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย อืม อืมอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นก๊อตเต็งครับเดี๋ยวต้องดูก่อนครับเดี๋ยวท่ามัน
なんでか今は
มาครับท่ามาท่ามาสิไหนล่ะ
ぱり負ける気がしねえ。
ท่าอยู่ไหนล่ะท่าเยอะใช่ไหมอุ้ย โอ้โห ฉากนี้ทุกคนน่าจะจำได้ครับ เกียร์
ダメだ。
ซัตโตรีซัตโต <laughs> เกียร์สอง
この先の海にまたこんなに強えやつが現れるんなら、
โอ้โห ความเท่ของลูฟี่แล้วครับ
俺はもっと強くならなくちゃ。
ฉันจะต้องเก่งกว่านี้
仲間を守れん。
ไม่งั้นก็ปกป้องพวกพ้องไม่ได้
力いっぱい戦う方法。
ฉันคิดวิธีสู้แบบเต็มกำลังได้แล้ว โอ้โห
誰も失わねえように。誰も遠くへ行かねえように。
เพื่อไม่ให้ใครต้องจากฉันไป
お前はも
นายน่ะ
う、俺についてこれねえ。
ตามกูไม่ทันแน่นอน <laughs> โคตรขิง
俺の技はみんな、
ฉัน
一段階進化。
จะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น
いや、セカンド。
เกียร์รีซอตโต้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันข้าวอิตาลี เซกันโต อือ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  ฉากเป็นของลูฟี่แต่กูต้องมาสู้ได้เลย โอ้โอ้กินเถอะเดี๋ยวหาย อืมอืมอืม อืม windmill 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 ชิค Happy Meal เจอท่า Happy Meal combo สองทีหมุนไปถึงรอบอืม ถึงหนึ่งเตะหมุนอีก อืออือเตะเตะพิทักษ์โลกอืมเจาะเกาะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็บไหมนะไอ้ตรงนั้นมันมีหนามอย่าพึ่งเอาสิเอาสิอืม นี่เป็นไงล่ะ อือหมุนติ้ว อืมอืออือเอาสิเอาสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมบูโน่มันเหมือนควายจริงๆนะเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลยมันยืนเฉยยืนแข็งยืนแข็งงงงงงงกับส้นตีนใช่ไหม <laughs> โอ้ยไม่คอมโบไม่ได้เอาสิเอาสิเอาดีเอาที่เอาที่อืมเจ้าชายแปลงร่างเลย
俺たちはロビンを奪い返しに来ただけだ。
อือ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  อืออืออือ อือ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 กลางอากาศไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปไหนอยู่ไหนวะมันบอกไม่ต้องไปไหนแต่มึงยังตีนะไม่โดน
俺は
อือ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 
お前らとここで会ってよかった。強くなれた。
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มั่วแล้ว <laughs> เตะว่าวแม่งเอ้ยกำลังจะเท่แล้วเมื่อกี้ เตะว่าวเตะว่าวเตะว่าวอีกแล้ว อือชื่อ นี่นี่นี่ อืออืออืม ก่อแตกไปก่อแตกไปบูโน่ก่อแตกไปขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก เอาสิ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  <laughs> เหมือนโดนลุม <laughs> ทั้งตีนทั้งตีนทั้งต่อย ทั้งหมัดทั้งมวยได้กันหมดโอ้เรียบร้อย อยู่ตรงไหนเอาอีกเกาะแตกอีกเกาะแตกอีก <laughs> งงเลยบูโน่บอกอะไรวะ ขอกูมาเมื่อกี้เกาะกูแตกแล้ว <laughs> บูโน่งงอ่ะ เกาะแม่งมาสองอันเกาะแตกอีกแล้วพอเกาะมาก็แตกอีกแล้ว <laughs> อะไรกัน โกมุโกมุโน กายาเหล็กก้า ตึงตึงตึง <laughs> ภาพสวยมากอะชอบชอบ เฮ้อ ไม่เป็นไรกูมันเป็นควายเข้าใจไหมอึดทน เพราะงั้นฉันจะแสดงทีเด็ดให้ดูเอง มันอึ้งไปครับอึ้งเกียร์เกียร์เกียร์ <laughs> ล่วง <laughs> เรียบร้อย บูโน่ร่วงไปแล้ว โรบินโว้ย มารับแล้ว อะไรกัน
な小僧にブルーノが負けた。
บูโน่เด็กผี แพ้งั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละบูโน่ครับ
おお、ロビン、よかった。
โรบิน ค่อยยังชั่ว
まだそこにいたのか。
ยังอยู่ตรงนั้นสินะ
帰って。
กลับไปซะ
私はもう
ฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกนาย
あなたたちの顔も見たくないの。
มาช่วยทำไม อื้อหือบึ้ม
私がいつそうしてと頼んだの。
เห็นแล้วบึ้มมองแต่โรบิน <laughs> ฉันขอให้ทำแบบนั้นแต่เมื่อไหร่
私はもうたいのよ。
กูอยากตายเว้ย
麦わらの一味が内部崩壊を
กลุ่มหมวกฟางเริ่มแตกแยกกันเองแล้ว
始めやがっ
<laughs> แบบนี้สิถึงจะสนุก
しれ。
ロビン、
โรบิน
死ぬ
ตายเตยอะไร เธอพูดอะไรน่ะ
だお前。あのな、ロビン、
โรบิน พวกเรามาถึงที่นี่แล้วนะ
俺たちも頼むからよ。
ขอร้องล่ะ โรบินจะพูดว่าตายหรืออะไรก็ช่าง
とかなんとか言っても構わねえからよ。
แบบนั้นน่ะเธอ
俺たちのそばで言え。
มาพูดข้างๆพวกเรานะเว้ย
そうだぞ。
ใช่แล้ว โรบินจัง
ロビン、
โรบิน อึ้งไปนิดนึงครับ คือแบบ โรบินนี่คือเขาไม่อยากให้พวกอีกหกคนมันเป็นอะไรไง
俺たちに任せろ。
ที่เหลือเราจัดการเอง โอเคครับ ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แนทด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย